สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับฟังรายการ The Midnight Radio คืนนี้ผีเล่า รายการที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของความสยองขวัญที่เกิดขึ้นจริง ในที่ที่คุณอาจไม่เคยคาดคิด คุณผู้ชมครับ เราคงเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณผีตายทั้งกลมกันมาบ้างใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องของความน่ากลัวและความเฮี้ยนที่ขึ้นชื่อติดอันดับตลอดกาล สำหรับค่ำคืนนี้ ผมจะพาคุณผู้ฟัง พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับตึกสำนักงานใหญ่ใจกลางบางรัก เรื่องราวของวิญญาณผีตายทั้งกลม ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในตึกนี้ คุณผู้ชมครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องจากคุณทัน ซึ่งเป็นพนักงานบัญชีสาวของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในตึกใหญ่ย่านบางรัก คุณทันเนี่ยเป็นพนักงานใหม่ ที่เพิ่งย้ายเข้ามาทำงานในบริษัทแห่งนี้ได้ไม่นาน ออฟฟิศของคุณทันจะตั้งอยู่ที่ชั้นสิบนะครับ ซึ่งเป็นชั้น ซึ่งเป็นชั้นที่เกือบบนสุดของตึกเลย ตอนกลางวันเนี่ยคุณทันบรรยายไว้ว่าวิวเมืองสวยมาก เพราะบริษัทของคุณทันเนี่ยจะเป็นกระจกรอบเลยครับ โดยปกติเนี่ยคุณทันก็เป็นพนักงานทั่วไปกับเป็นช่วงเวลา เก้าโมงเช้า เลิกงานหกโมงเย็นเป็นปกติ แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทุกบริษัทเนี่ยจะเป็นเหมือนกัน คือช่วงที่วุ่นวายที่สุดเป็นช่วงของการปิดบัญชีบริษัท ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ย จะทำให้คุณทันเนี่ยต้องทำงานจนดึกเลย และในคืนหนึ่งเนี่ย ในขณะที่คุณทันทำงานจนดึก คุณทันก็เกิดหิวขึ้นมา เลยตัดสินใจลงไปหาซื้ออะไรที่ร้านสะดวกซื้อที่ใต้อาคาร เพื่อนำขึ้นมาทานระหว่างทำงาน คุณทันเนี่ยก็กดลิฟต์จากชั้นสิบลงไป เพื่อไปยังชั้นล่าง แต่ด้วยความที่บรรยากาศเนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยคนก็เหลือน้อยแหละ แล้วก็หลายๆบริษัทเนี่ยก็ทยอยกันกลับ บางบริษัทก็กลับกันหมดทั้งบริษัท มันก็เลยจะค่อนข้างวังเวงนิดนึง ลิฟต์เนี่ยก็ค่อยๆเลื่อนลงมาอย่างช้าๆ ระหว่างนั้นเนี่ยคุณทันก็คิดทบทวนเรื่องงานนะครับ ว่าแกยังขาดตรงไหนยังไม่ได้ทำอะไรหรือเปล่า แล้วก็คิดว่าจะซื้ออะไรขึ้นมาทานดี แต่แล้วเนี่ยจู่ๆลิฟต์ก็เปิดที่ชั้นเจ็ดครับ คุณทันเองก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยนะครับว่านอกจากบริษัทเธอเนี่ย คงมีบริษัทอื่นเหมือนกันที่กำลังวุ่นวายกับการปิดบัญชีเหมือนเธอเหมือนที่เธอเป็นอยู่นะครับ คุณทันก็ไม่คิดอะไรมาก คิดว่า อาจจะมีใครกดลิฟต์ แล้วกลับไปเอาของในออฟฟิศหรือเปล่า ก็เลยไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น แต่คุณทันก็ยืนรอลิฟต์ตรงนั้นนะครับ รอจนลิฟต์ปิดลง แล้วลิฟต์เนี่ยก็ค่อยๆ เลื่อนลงมา จากชั้นเจ็ดก็มาเปิดอีกครั้งที่ชั้นหก แล้วก็เปิดที่ชั้นห้า ไล่ลงมาเรื่อยๆ จนคุณทันเนี่ยก็เริ่มรู้สึกโมโหละแล้วก็เริ่มหงุดหงิด ด้วยอารมณ์ของคนที่ทั้งหิวด้วยแล้วก็รีบด้วยก็เลยสบถออกไปว่าใครมันมากดลิฟต์เล่น แกก็บ่นพึมพำกับตัวเองนะ บวกกับความหิว และแล้วเนี่ยลิฟต์ก็เลื่อนลงมาหยุดที่ชั้นสี่ ประตูลิฟต์ค่อยๆเปิดออก สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าคุณทันณตอนนั้นเนี่ยคือเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่ห่างออกไป เล็กน้อยแต่ดูจากท่าทางแล้วก็รูปร่างแล้วเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงกำลังท้องแก่ ผมยาวปิดบังใบหน้าแต่ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นคนผมยุ่งอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็ดูเป็นผู้หญิงที่ เพิ่งทำงานเสร็จผมอาจจะฟูๆนิดนึงเพราะแกก็เดินวนไปวนมาอยู่บริเวณหน้าออฟฟิศแห่งหนึ่งแต่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีทางแยก ซึ่งสามารถเดินเลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้แล้วก็เป็นทางยาวๆทอดมาจากตรงลิฟต์นะครับ คุณทันเนี่ยก็มองด้วยความสงสัยแล้วก็ อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ ด้วยความที่เหลือคนท้องคนเดียวเดินไปเดินมาเนี่ย แกก็เลยตัดสินใจเอ่ยปากถามออกไปครับว่าคุณคะไปด้วยกันไหมคะมีแต่เสียงสะท้อนของเธอกลับมา แต่เหมือนว่าหญิงคนนี้เนี่ยหญิงท้องแก่คนนี้เนี่ย แกก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเดินเลี้ยวเข้าไปในทางแยกแล้วก็หายไปเลย คุณทันเนี่ยก็ยืนรออยู่สักพัก แล้วแกก็สังเกตแล้วว่าอืมคงไม่มาด้วยกันละมั้ง ก็เลย กดปิดลิฟต์ไป ลงมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ แต่ระหว่างนั้นเนี่ยคุณทันก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับคิดว่าอาจจะเป็นพนักงานสักบริษัทหนึ่งที่อยู่ที่ชั้นนั้นอาจลืมของ แล้วก็แวะกลับมาเอาของเฉยๆยังไม่ได้คิดว่าเป็นผีหรือว่าเป็นอะไร บรรยากาศข้างล่างเนี่ยก็ดูมีชีวิตชีวานะครับเป็นบรรยากาศของบางคนก็ยังทำงานกันอยู่เดินไปเดินมา คุณทันเองก็ เดินไปที่ร้านสะดวกซื้อ ซื้อน้ำซื้อขนมซื้ออาหารสำเร็จรูป เพื่อขึ้นมาทานที่ออฟฟิศขณะทำงานไปด้วย พอเธอได้ของครบแล้วเนี่ย คุณทันก็เดินกลับไปที่ลิฟต์ กดปุ่มไปที่ชั้นสิบนะครับพอลิฟต์เปิดเนี่ยลิฟต์ก็ขึ้นไปตามปกติครับแต่มันก็มาหยุดอยู่ที่ชั้นสี่อีกแล้ว คราวนี้ประตูลิฟต์เปิดออก พร้อมกับเป็นกลิ่นเหม็นคาวนะครับคาวคลุ้งกลิ่นเหมือนปลาตามตลาดหรือกลิ่นคาวเลือดเลยซึ่งมันก็ตีอุบขึ้นมาทำให้คุณทันเนี่ยต้องเบนหน้าหนีเลยทีเดียว แต่รอบนี้เนี่ย หญิงสาวท้องแก่คนนั้นเนี่ยแกมายืนรออยู่ที่หน้าลิฟต์ครับ อยู่ใกล้ประตูลิฟต์มากเลย จนทำให้คุณทันเนี่ยแกตกใจพังงะไปข้างหลังเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรคงคิดว่าเออเขาคงยืนล้ำหน้ามาเฉยๆเพราะว่าลิฟต์เนี่ยมันกดขึ้นอย่างเดียวไม่ได้กดลงนะครับ ก็ ชวนเข้ามา หญิงคนนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเดินเข้ามาในลิฟต์อย่างช้าๆคุณทันก็ถามตามมารยาทนะว่าจะไปชั้นไหนคะ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรครับก็ยังเงียบ แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจคุณทันด้วยซ้ำก็เงียบมาตลอดทำให้คุณทันเนี่ยรู้สึกงงๆแต่ก็คิดว่าอาจจะไปชั้นเดียวกันกับตัวเองนะครับ คิดในใจว่าน่าจะเป็นพนักงานของบริษัทที่คุณทันทำงานอยู่ แล้วด้วยความที่บริษัทของคุณทันเป็นบริษัทใหญ่ มีหลายแผนกเลยอาจจะไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ คุณทันจึงไม่ได้ถามอะไรหรือชวนคุยอะไรอีก เธอก็กดปิดลิฟต์ไป เลือกไปที่ชั้นสิบซึ่งเป็นชั้นที่ออฟฟิศของเธอตั้งอยู่นะครับ ในลิฟต์เนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงยืนนิ่งไม่พูดจามาตลอดไม่กดเลือกชั้น คุณทันก็แอบแอบมอง สังเกตผู้หญิงคนนั้นฮะเธอสวมชุดเดรสสีขาวเป็นชุดคลุมท้อง ตามสไตล์ของคนท้องเลยเป็นชุดยาวๆ ผมยาวปิดหน้า ท่าทางแกนิ่งๆแต่ก็แอบดูเศร้าๆเหมือนกันเพราะว่ายืนคอตกอยู่ตลอด ภายในลิฟต์เนี่ยก็เงียบมาก แล้วก็กลิ่นคาวเนี่ยยังคงอยู่นะครับ แต่ก็เพราะต่างคนต่างไม่พูดอะไร คุณทันก็เลยไม่ได้พูดอะไรหรือว่าชวนคุยอะไรนะครับเป็นมารยาทเพราะคงคิดว่าเธอคงไม่อยากคุยด้วย ในนั้นก็คงเงียบมากมีเพียงเสียงลิฟต์เท่านั้นที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ และอย่างที่เรารู้กันว่าออฟฟิศของคุณทันเนี่ยอยู่ที่ชั้นสิบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมี ขึ้นไปอีกประมาณสามชั้น ก็คือชั้นสิบเอ็ดกับชั้นสิบสองแล้วก็ถัดขึ้นไปจะเป็นชั้นดาดฟ้า ตัวลิฟต์เนี่ยจะมาจอดได้แค่ชั้นสิบสองเท่านั้น ถ้าจะขึ้นไปดาดฟ้าเนี่ยต้องเดินขึ้นบันไดไป แต่มันก็มีสิ่งที่ทำให้คุณทันเนี่ย แปลกใจเกิดขึ้น พอลิฟต์เนี่ย พอมาถึงชั้นสิบประตูลิฟต์ไม่เปิดครับ แล้วก็ไฟตรงปุ่มกดเนี่ยก็ดับลงไปเอง แล้วลิฟต์ก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆคุณทันก็เริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี รู้สึกว่ามันผิดปกติหรือว่าลิฟต์มันจะเสียคุณทันก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้ามันจะมาเสียตอนนี้คุณทันก็คิดว่า ช่างคงมาช่วยไม่ได้แน่ๆเพราะว่าตอนนั้นก็ดึกมากแล้วอาจจะ ต้องรอยันเช้าอยู่ในลิฟต์นี้ ลิฟต์ก็เคลื่อนตัวไปครับ จนไปถึงชั้นสิบสองก็หยุดลง ประตูลิฟต์ก็เปิดออก หญิงสาวคนนั้นเนี่ยค่อยๆเดินออกจากลิฟต์ไปแบบเงียบๆครับ ค่อยๆก้าวไป คุณทันเองนี่ก็มองตามหลังผู้หญิงคนนั้นด้วยความสงสัยนะว่าเอ๊ะ จะไปไหน แล้วก็บวกกับความเป็นห่วงว่า โอ้หญิงท้องแก่ขนาดนี้แล้ว ขึ้นมาทำอะไรตรงนี้นะครับ ด้วยความเป็นห่วงว่า แกจะเดินไปไหนคนเดียวดึกดึกมืดมืด ก็เลยตัดสินใจเดินตามออกไป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเดินออกมาจากลิฟต์เนี่ยคุณทันก็พบว่าชั้นสิบสองเนี่ยเป็นชั้นที่เงียบมากแล้วก็มืดมากด้วย เพราะว่าเป็นชั้นที่ไม่มีใครมาใช้งาน ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเดินตรงไปบนบันไดที่ทอดไปบนดาดฟ้านะครับคุณทันเนี่ยตัดสินใจวิ่งตามขึ้นบันไดไปแต่เมื่อถึงบนดาดฟ้าเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าคุณทันเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณทันค่อนข้างกลัวเลยทำให้เธอเนี่ย ถึงกับเข่าทรุดกันเลยทีเดียวภาพที่เห็นคือหญิงท้องแก่คนนั้นกำลังยืนอยู่บนขอบดาดฟ้า เธอกำลังจะกระโดดลงไปครับคุณทันตกใจมากรีบตะโกนห้ามเลยอย่าอย่าทำนะอย่ากระโดดค่ะแต่ก็เหมือนไม่สามารถจะห้ามได้ครับ ผู้หญิงคนนั้นกระโดดลงไปจากดาดฟ้าคุณทันรีบวิ่งมาดูเห็นร่างของเธอนี่ร่วงหล่นกระแทกกับพื้น เสียงดังตุบ คุณทันได้แต่ยืนตัวสั่นเลยเพราะว่า แกกลัวด้วยแกก็ตกใจด้วยที่อยู่ๆเนี่ยก็มีคนกระโดดตึกต่อหน้าเธอ แต่ไม่ทันไรก็มีเสียงลิฟต์ดังอีกครั้งครับติ๊ง เสียงลิฟต์ที่กำลังขึ้นมายังชั้นสิบสองเนี่ยพร้อมกับเสียงเปิดลิฟต์ แล้วก็ได้ยินเสียงคนกำลังเดินออกมาที่ดาดฟ้าเนี่ยนะครับแต่รอบนี้เป็นเสียงที่เดินมาเหมือนมีเสียงน้ำหรือเสียงอะไรสักอย่าง มันจะรู้สึกเหมือนเราเหยียบน้ำแฉะๆสักพักเนี่ยมีเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินออกมาจากประตูทางขึ้นดาดฟ้า แล้วสิ่งที่ทำให้คุณทันเห็นเนี่ย เธอไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเหมือนหลุดมาจากหนังผี หรือว่าหลุดมาจากหนังสยองขวัญสักเรื่องหนึ่ง เป็นหญิงสาวท้องแก่คนนั้นแหละครับเดินออกมา คุณทันบรรยายว่าสภาพของหญิงสาวเนี่ย ดูน่ากลัวมาก ร่างของเธอเนี่ย เละไม่มีชิ้นดีบิดเบี้ยวสุดๆชุดเดรสสีขาวนี่ชุ่มไปด้วยเลือด ท้องของเธอที่เคยนูนกลมนึกถึงท้องคนท้องฮะมันจะนูนกลม มันบิดเบี้ยวผิดรูปผิดร่างไปหมด แล้วก็เดินโซซัดโซเซพร้อมกับเสียงสะอื้น แล้วเธอก็กระโดดลงไปอีกเสียงเหมือนเดิมตุบเสียงร่างกระแทกกับพื้นดังสนั่นเลยครับ คราวนี้คุณทันแทบช็อก ได้แต่ถามตัวเองซ้ำไปซ้ำมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่มันต้องเป็นฝันร้ายแน่ๆแล้วมันก็ต้องเป็นฝันร้ายสุดๆเท่าที่เธอเคยเจอมาแน่ๆ ทั้งหยิกตัวเองตบหน้าตัวเองทั้งตีตัวเองเพื่อให้ตื่น แต่ยังไม่ทันไรเสียงลิฟต์ก็มาอีกครั้ง เสียงลิฟต์ดังติ๊ง แล้วก็มีเสียงออกมาพร้อมกันครับซึ่งเสียงนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมมันเป็นเสียงตึก ตึก เหมือนเสียงคนกำลังลากอะไรหนักๆถูไปมาบนพื้น สักพักก็มีเงาเหมือนคนคลานออกมาจากประตูครับ เป็นเงาของหญิงท้องแก่คนหนึ่ง เป็นเงาของหญิงท้องแก่คนนั้นแหละ แต่รอบนี้หนักกว่าเดิมอีก หญิงท้องแก่คนนั้นลากร่างตัวเองที่เละบิดเบี้ยวมาเกาะขอบดาดฟ้าแล้วทิ้งร่างลงไป เสียงดังตุบทีนี้คุณทันไม่ทนดูเรื่องที่เกิดขึ้นเธอสติหลุด ตัดสินใจวิ่งหนีสุดชีวิตวิ่งหนีลงมาทางบันไดหนีไฟจากชั้นดาดฟ้าลงมาชั้นล่างสุด คุณทันวิ่งลงมาจนถึงชั้นหนึ่งเจอกับพี่รปภ.ที่ประจำอยู่ที่เคาน์เตอร์ล็อบบี้ คุณทันเนี่ยรีบวิ่งเข้าไปหาพี่รปภ.แล้วก็ ด้วยความเหนื่อยล้าแล้วก็ความตกใจสุดขีดของแก ทำให้คุณทันเนี่ยพูดวกไปวนมาจับใจความไม่ได้ พี่รปภ.เห็นท่าไม่ดีก็เลยพยุงคุณทันมานั่งก่อน ดื่มน้ำให้ใจเย็นลงก่อนพอคุณทันเนี่ยเริ่มมีสติ เธอก็เริ่มเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เจอให้กับพี่รปภ.ฟัง ตั้งแต่เรื่องลิฟต์เบอร์ที่ชั้นสี่เรื่องเจอผู้หญิงท้องแก่เดินตามเขามาจนกระทั่งเรื่องที่เขาเห็นสาวท้องแก่กันกระโดดตึกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ พี่รปภ.เนี่ยฟังเรื่องราวของคุณทันก็ อึ้งไปขณะหนึ่งเพราะว่า พี่รปภ.เองแกก็บอกว่าแกก็เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผีในตึกนี้มาบ้างเช่นกัน แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเจอจริงๆคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าเฉยๆ พี่รปภ.เล่าว่าเรื่องที่แกได้ยินมาเนี่ย คือตึกสำนักงานนี้เนี่ย เคยมีเหตุการณ์ของหญิงสาวท้องแก่กระโดดตึกลงมา แต่ก็ไม่แน่ใจเรื่องของเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมหญิงคนนั้นถึงตัดสินใจกระโดดตึกลงมานะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยคุณทันก็เลยลองค้นหาข่าวเก่าๆเกี่ยวกับตึกสำนักงานแห่งนี้ดูในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ต้องตกใจครับเมื่อพบว่า เรื่องที่พี่รอปอภอเล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริง เคยมีข่าวหญิงสาวท้องเนี่ยกระโดดตึกจริงๆ ที่ตึกแห่งนี้เลยแล้วก็เป็นข่าวดังมากในช่วงนั้นนะครับ ในขณะที่คุณทันเนี่ยกำลังนั่งอึ้งอยู่กับข่าวแล้วก็สิ่งที่เธอเจอเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเป็น เรื่องจริงหรือเปล่าหรือแกตาฝาดหรือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยคุณเบลครับเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่ทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกันเนี่ย ก็เดินเข้ามาทักทายจากด้านหลัง แกก็เอามือมาแตะไหล่พี่ทัน ทำคุณทันสะดุ้งโหยงแกบอกว่าแกสะดุ้งโหยงน้องเบลหัวเราะใส่ พร้อมกับแซวตามภาษาของพี่น้องที่ทำงานครับว่า พี่ทันเป็นอะไร ตกใจอะไรขนาดนั้นเหมือนคนเห็นผีเลย คุณทันเนี่ยถอนหายใจแล้วก็เล่าเรื่องที่เธอเจอเมื่อคืนให้กับน้องเบลฟัง และถึงแม้ว่าน้องเบลเนี่ยจะเป็นเพื่อนรุ่นน้อง แต่น้องเบลเองก็เป็นพนักงานรุ่นบุกเบิกของบริษัทนี้เลยทำงานมาตั้งแต่ช่วงบริษัทเปิดใหม่ๆเรียกได้ว่าจบมาก็ทำงานที่นี่เป็นที่แรก แล้วก็คงจะรักที่นี่มาก คุณเบลก็เลยทำงานที่นี่มาตลอด เมื่อได้ฟังเรื่องราวที่คุณทันเล่านะครับ คุณเบลก็เล่าให้ฟังว่า เคยมีพนักงานคนหนึ่งของบริษัทเรานี่แหละชื่อคุณป่าน คุณป่านเป็นหญิงท้องแก่คนหนึ่งที่เคยทำงานที่บริษัทเราณตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลงคุณป่านเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีอาการคล้ายกับโรคซึมเศร้าในคนท้อง และนั่นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ทำให้เกิดเรื่องโหดร้ายเกิดขึ้นครับเพราะคุณป่านก็ยังต้องเผชิญกับแรงกดดันทั้งเรื่องงาน ภาระทางบ้านปัญหาครอบครัวด้วยเนื่องจากคุณป่านก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่เพิ่งแยกทางกับสามีเพราะจับได้ว่าสามีเนี่ยนอกใจ เลยเหมือนจะรับความเครียดจากหลายๆทางพร้อมๆกัน ก็นับว่าเป็นช่วงชีวิตที่ไม่ค่อยดีเลย คุณป่านเนี่ยจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ด้วยการกระโดดจากตึกลงมา กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งที่ดังไปช่วงหนึ่งเลยของประเทศ และหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็เริ่มมีพนักงานหลายๆคนในตึกเนี่ยเล่าว่า เห็นวิญญาณผู้หญิงท้องแก่เนี่ยแกเดินไปเดินมาบ้างบนชั้นสี่ ชั้นห้าหรือว่าดึกๆเนี่ยอาจจะเห็นผู้หญิงเนี่ยเดินจากบันไดชั้นสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยเดินเดินอยู่ข้างล่างก็จะเห็นเหมือนมีคนกำลังจะกระโดดลงมา ซึ่งพอคุณทันได้ยินเรื่องเล่าของของคุณเบลเนี่ย ก็ถึงกับขนลุกเลยทีเดียวเพราะว่าสิ่งที่คุณทันเจอเนี่ย มันก็ดันตรงกับเรื่องที่คุณเบลเล่าพอดีเลย คุณทันก็เลยถามคุณเบลกลับไปว่าน้องเบลน้องเบล บริษัทเราเนี่ยเคยทำบุญบริษัทหรือยัง คุณเบลก็เลยตอบกลับมาว่าตั้งแต่บริษัทเปิดมาเนี่ยยังไม่เคยทำบุญใหญ่เลย คุณทันก็เลยตัดสินใจเข้าไปปรึกษาเรื่องนี้กับทางหัวหน้าแผนก แล้วหัวหน้าแผนกเนี่ยก็เห็นด้วยว่าอืมเราควรจะเริ่มทำบุญบริษัทกัน หัวหน้าก็เลยไปปรึกษากับเจ้าของบริษัท ในที่สุดทางบริษัทก็ตัดสินใจจัดงานบุญครั้งใหญ่เลยหลังจากงานบุญครั้งนี้ผ่านไปครับก็ไม่มีใครพบเจอกับเรื่องราวแปลกประหลาดในตึก ของสำนักงานแห่งนี้อีกเลย และนี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดของวิญญาณผีตายทั้งกลมที่ตึกสำนักงานใหญ่ ใจกลางบางรักแห่งนี้ครับก็นับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทั้งหดหู่แล้วก็น่ากลัวทีเดียวเลยนะครับ บางครั้งเราเองก็อาจจะเคยประสบกับความทุกข์แล้วก็ความกดดันในชีวิตกันมาบ้างแต่พอคิดถึงเรื่องของคุณป่านแล้วเนี่ยก็อดคิดไม่ได้ว่าเธอต้องแบกอะไรไว้บ้างก็ทั้งน่าสงสารแล้วก็เห็นใจแกเช่นกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออก เพียงแค่อาจจะต้องใช้เวลากับมันสักหน่อยหนึ่ง จะใช้มากหรือจะใช้น้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับ พวกเราชาว The Midnight Radio เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกคนเสมอนะครับ เอาละครับสุดท้ายนี้คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ ผมจะไล่อ่านและพยายามตอบกลับทุกคอมเมนต์เลยเพราะคอมเมนต์ของคุณผู้ฟังเนี่ยมีค่ากับผมมาก และหากใครชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดความสยอง และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราช่อง The Midnight Radio คืนนี้ผีเล่า สามารถกดไลค์กดแชร์ให้กับเราได้เช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ